มีอาอยู่ไหนนะ อันนี้มีอาหรือเปล่าอ่ะ อ่าไม่มีอาหายไปไหนอ่ะทุกคน เพื่อนเยอะมากเลย สมุนเพียบเลยอ่ะมีอา นั่นไงมีอา มีอาอยู่ในอุโมงค์เหรอคะ หนูอยู่ในอุโมงค์เหรอคะ อืม สิบโมงแล้วมีอายังไม่ตื่นเหรอ ไม่ตื่นนะลูก มีอาเขาอยู่ในอุโมงค์ของเขานะคะทุกคนบ้านดินของมีอาเอง นะคะทุกคน มีอาเขาชอบนอนบ้านดินนะคะตอนกลางวัน ดูดูตื่นมา ตื่นมาแล้วก็มานอน เหรอ เนี่ยมองไม่เห็นมีอาเลยอ่ะ มองไม่เห็นมีอาเลยอ่ะลูก เพื่อนเยอะจังเลย เพื่อนหนูเยอะจังนะวันนี้ เพื่อนหนูเยอะ เพื่อนหนูเยอะเหรอคะ สิบโมงเช้าแล้วค่ะทุกคนเมื่อเช้ามีอาก็กินขนมปัง กินเสร็จแล้วมีอาก็ขอตัวพักผ่อนในอุโมงค์ไฮโซของมีอานะคะ ดูดิ อุโมงค์นี้นะคะหรือบ้านดินนะคะแพรรี่ซื้อมาสองปีแล้วค่ะทุกคนดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาเก็บความเย็นได้นะคะ แพรรี่ก็จะเอาน้ำแข็งนะคะมาใส่ มาใส่ตรงนี้ค่ะทุกคน ใส่เต็มเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็ง ใส่พื้นตรงนี้ด้วย เนี่ยมันจะพื้นพื้นเจลให้เย็นนะคะแล้วก็เป็นฟูกของมีอามีอาก็จะเข้าไป ไปนอนเล่น นะคะเพราะมันร้อนมากทุกคนเดือนพฤษภาร้อนสุดๆไปเลยอะ เมียก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยแบบนี้เลยนะคะ และแพรรี่ก็จะเอาตุ๊กตาของน้องอะไว้ให้เยอะๆเขาจะได้มีเพื่อนพอดีไหนดูซินอนทำอะไรเนี่ย นอนทำอะไรคะ ก็ง่วงนอนค่ะตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วก็ เล่นเล่นนิดหน่อยแล้วก็เข้าอุโมงค์พักผ่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะวันนี้แพรรี่มารีวิวบ้านดินของมีอานะคะ ดี บ๊ายบายบ๊ายบาย จะหลับแล้วทุกคนไม่กวนน้องแล้วขอบคุณ มากๆนะคะที่ทุกคนแบบติดตามเอ็นดูน้องนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายหันมาดิอันบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อ่ะนอนลง หนูนอนลงสิคะ ค่ะทุกคนบ๊ายบาย